ต่อกันที่ในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวนะคะ ที่ได้กล่าวไว้เบื้องต้นค่ะว่าในส่วนของจังหวัดพิจิตรได้มีการจัดพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อเพชร พิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดท่าหลวง พระอารามหลวง อำเภอเมืองพิจิตร นางสาวธนิยา ในพินิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนายธนิต ภูมิถาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร และหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาหลวงพ่อเพชร มหาเถราจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวง เทพเทวรักษาเมืองพิจิตร และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เปิดงานนมัสการหลวงพ่อเพชร และสมโภชเมืองพิจิตร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพระราชสิทธิเวที รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เจ้าอาวาสวัดท่าหลวง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
ทั้งนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับจุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อเพชรและพระมหาเถราจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงบัณฑิตพราหมณ์ทำพิธีบวงสรวงประกาศองค์การบูชาหลวงพ่อเพชรจากนั้นได้ประกอบพิธีเสี่ยงทายดวงเมืองพิจิตรโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเสี่ยงทายด้วยการหยิบไม้เซียมซีหน้าองค์หลวงพ่อเพชรซึ่งในไม้เซียมซีจะมีหมายเลขติดอยู่นะครับจากนั้นได้ส่งต่อให้บัณฑิตพราหมณ์อ่านคำทำนายตามหมายเลขโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหยิบไม้เซียมซีได้หมายเลขสามครับมีคำทำนายว่าดวงเมืองพิจิตรทิศทักษิณใต้พลเมืองพิจิตรจะยึดมั่นในหลักธรรมมีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีภาคเกษตรกรรมจะให้ผลผลิตสมบูรณ์เต็มที่การท่องเที่ยวจะมีความรุ่งเรืองกว่าทุกปีที่ผ่านมากิจการค้าขายกับต่างเมืองจะมีความคล่องตัวสินค้าพื้นเมืองจะได้รับความนิยมจากต่างแดนผู้คนต่างมาเยือนเมืองพิจิตรมากขึ้นอาชญากรรมจะลดน้อยลงภัยพิบัตินานาจะไม่เกิดขึ้นในเมืองพิจิตรประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินทั่วทุกถิ่นจะมีความสมานสามัคคีครับ
สำหรับงานนมัสการหลวงพ่อเพชรและสมโภชเมืองพิจิตรจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวง ไฮไลท์สำคัญนะคะของในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ชมการแสดงแสงสีเสียง พิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อเพชร วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พิธีจุดประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชร การแสดงประกอบแสงสีเสียงความอลังการไหลเรือไฟ ตอนพญาชาละวันจอมราชันแห่งกุมพี วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พิธีจุดประทีปมงคลบูชาหลวงพ่อเพชร ประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชร ตอนพุทธบารมีแห่งองค์หลวงพ่อเพชร ตลอดการจัดงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อป ร่วมทำบุญบูชาไข่มงคล ตักไข่ชาละวัน และชมการแสดงจากศิลปินชื่อดังทุกค่ำคืนค่ะ